คุณเคยใส่ถุงเท้าซ้อนกันมากที่สุดกี่คู่ สองคู่ตอนหน้าหนาว หรือสามคู่ตอนไปแคมป์ แต่เชื่อไหมว่ามีคนใส่ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คู่เลยทีเดียว
Oh my God!
ชายคนนี้มีชื่อว่า พาเวล เดอร์ดิก จากประเทศสโลวาเกีย เขาคือเจ้าของสถิติโลกใส่ถุงเท้าซ้อนกันมากที่สุดในเท้าข้างเดียว เขาใช้เวลานั่งใส่ทีละชั้น ทีละชั้น จนเท้าบวมตุ๋ยเหมือนขาโดราเอมอน แถมยังต้องทำให้เร็วและไม่มีรอยขาด เพราะกฎของ Guinness World Record เข้มมาก ต้องเป็นถุงเท้ามาตรฐาน ใส่ได้จริงทุกคู่ และต้องไม่หลุดไม่พังระหว่างบันทึกสถิติ สุดท้ายเขาทำสำเร็จที่จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คู่ น้ำหนักรวมของถุงเท้าหนักเกือบ สิบ กิโล ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นจะถอดหมดภายในวันเดียวหรือเปล่า สถิตินี้อาจจะดูไร้สาระ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เราทำอะไรได้มากกว่าที่คิด แม้แต่ใส่ถุงเท้าให้ได้เยอะที่สุดในโลก